โปเกมอนที่มีร่างกายเป็นน้ำแข็ง และน้ำแข็งนี้แข็งแรงมากๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูพลังป้องกันของมัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ก็จะมีโปเกมอนที่ชื่อคาจิคอลกับเครเบสมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะ ซึ่งเครเบสจะมีเป็นร่างฮิซุยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของโปเกมอน 3 ตัวกันชิวๆเลยนะครับผม โดยที่เจ้าโปเกมอนเหล่านี้ก็จะเป็นโปเกมอนออกแนวน้ำแข็งน้ำแข็งนะครับ ซึ่งการเป็นร่างกายน้ำแข็งของพวกมันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นคือความถึกในเรื่องของพลังป้องกันกายภาพเลยครับ ซึ่งสมัยเริ่มเล่น Gen 6เนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าไอเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ ถ้าผมเล่นมันอย่างเงี้ยผมก็อัพพลังโจมตีกายภาพป้องกันกายภาพกันเต็มๆ และถ้าเจอกับโปเกมอนสายกายภาพก็จะแบบรู้สึกเบาใจนะครับว่าโอ้โหมึงตีกูไม่ตายแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอโปเกมอนที่เป็นแบบสาย special อย่างเงี้ยก็จะกุมขมับเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตัวเลขจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูโปรไฟล์ของมันก่อน แล้วค่อยเรียบเรียงไปดู status ของมันอีกทีนึงเนาะ ก่อนอื่นนะครับมารู้จักร่างแรกของมันก่อนเลย นั่นก็คือเจ้าคาจิคอครับ คาจิคอเป็นโปเกมอนแพน้ำแข็งธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตร่างกายของมันแล้วนะครับ ส่วนที่เป็นตัวจริงของมันก็จะเป็นตัวในนะครับที่มีลักษณะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวสีขาวเนาะแล้วก็มีดวงตาที่เป็นสีเหลือง ส่วนบนร่างกายของมันก็จะมีเขียนอธิบายไว้ว่าเป็นหมวกน้ำแข็งนั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับตัวของมันจะใช้ความเย็นของร่างกายเนี้ยในการที่จะหล่อหลอมสร้างไอ้ส่วนหมวกตรงนี้ออกมา ซึ่งหมวกนี้ทำหน้าที่สารพัดประโยชน์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนหมวกกันน็อกนะครับ เป็นชุดเกราะอย่างเงี้ยในการที่จะป้องกันศัตรูที่จะมาทำร้ายมันครับ โดยที่จะมีการสืบค้นไปแล้วนะครับ อุณหภูมิที่จะใช้รักษาส่วนเกราะของมันนี้ให้อยู่ยั้งยืนยงเลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ-100 องศาเลยนะ ปกติแล้วมันก็จะอาศัยอยู่เดี่ยวๆนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหากับโปเกมอนตัวไหนสักเท่าไหร่ และพื้นที่อาศัยของมันหลักๆนะ ก็จะเป็นพวกแบบภูเขาที่มีความเย็นเยือก มีหิมะตกแบบตลอดทั้งปีได้เลย อย่างเงี้ยจะยิ่งดีมากๆ ซึ่งคาจิคอมันก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่แบบนั้นไป เวลาเจอโปเกมอนตัวอื่นที่อยู่ในภูเขาน้ำแข็งเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ จะมีปัญหาอยู่กับก็โปเกมอนตัวเดียวแหละครับ คือเจ้าเซบิเอะครับ เวลาเจอเซบิเอะทีไรก็มีการตีกันทะเลาะกันอย่างนี้เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการทะเลาะกันแบบว่าไม่ถูกกันเฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าจะต่อสู้กันแล้วก็จะเอาเป็นเอาตายกันซะขนาดนั้น ต่อสู้กันเสร็จแล้วบาดเจ็บกันคนละเล็กคนละน้อยปุ๊บก็แยกย้ายไปนั่นเองครับ โดยจุดแข็งของมันที่สามารถเอาไอเย็นติดลบ100 องศาอย่างเงี้ยมาเป็นตัวช่วยในการสร้างหมวกที่มีความแข็งเอาไว้ป้องกันการโจมตีได้แบบนี้นะครับ แน่นอนว่าเวลาที่มันเจอกับศัตรูใดๆก็ตาม มันก็จะใช้ไอเย็นนี้ในการต่อสู้ ซึ่งจะดีมากๆเลยในฐานะที่มันเป็นโปเกมอนของเทรนเนอร์แล้วก็เอาไปต่อสู้เนาะ ก็จะเป็นแบบพลังไอเย็นที่มีประสิทธิภาพมากๆ แต่จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อย่างเจ้าเซบิเอะที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ มันก็เป็นโปเกมอนสายน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไอเย็นที่เอาไปใช้กับโปเกมอนน้ำแข็งก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับ ประมาณว่าถ้าอยู่ในภูเขาน้ำแข็งและเจอโปเกมอนที่ต้องต่อสู้กันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันก็ต้องใช้ร่างกายในการกระแทกนั่นแหละ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งได้บาดเจ็บกว่าการที่โดนไอเย็นของเจ้านี่เล่นงานไปนั่นเองครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราดู status ของเจ้าคาจิคอลนะครับ ก็ปูมาแล้วนะว่าเป็นโปเกมอนสายพลังป้องกันกายภาพขั้นเทพจริงๆนะครับ พลังป้องกัน 85 แล้วก็พลังโจมตี 69 ส่วน 3 บรรทัดล่างเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจมันมากก็ได้ครับแม่20 30 เท่านั้นเอง คราวนี้มาดู ability ของมันบ้างนะครับ ability มีทั้งหมด 3 ability สำหรับโปเกมอนสายพันธุ์นี้นะ นั่นก็คือ ability แรก Own Tempo ครับ Own Tempo คือเราจะไม่ติดสถานะมึนงงนะครับ แล้วก็ไม่รับเอฟเฟกจาก Intimidate ด้วย ส่วน ability ที่ 2 คือ Ice Body ครับ Ice Body ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสภาพอากาศที่เป็นพายุลูกเห็บเนาะ ค่า HP ของเราก็จะฟื้นขึ้นไปทุก turn ทุก turn ครับ และ Hidden Ability ของโปเกมอนสายพันธุ์นี้คือ Sturdy ครับผม Sturdy คือถ้าเลือดเต็มเนี่ยและอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาการโจมตีนั้นจะไม่เป็น one hit KO และเราจะเหลือเลือดไว้1นะครับจากการโจมตีนั้น ซึ่งอันนี้ถามว่าเหมาะไหมกับโปเกมอนสายพันธุ์นี้เหมาะมากกับการที่ว่าถ้ามันเจอโปเกมอนที่เป็นสาย special นะครับคือธาตุน้ำแข็งแพ้ธาตุอะไรบ้างไฟต่อสู้หินแล้วก็เหล็ก ถ้าเกิดว่าเจอการโจมตีกายภาพส่วนใหญ่มันรอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามาเจอแบบสาย special อย่างนี้เนาะ Focus Blast อย่างนี้ Ancient Power Flash Cannon เข้ามานะครับไอ้พวกนี้ก็อาจจะไม่รอดเพราะฉะนั้นมี Sturdy ไว้ก็อาจจะดีในจุดนี้ก็ได้ และถ้าพูดถึงการวิวัฒนาการนะครับคาจิคอจะต้องมีเลเวล 37 เพื่อวิวัฒนาการกลายเป็นเครเบสนะครับเครเบสโปเกมอนภูเขาน้ำแข็งธาตุน้ำแข็งนะครับโดยที่มาพูดถึงร่างที่เราได้เห็นกันใน Gen 6 ก่อนเนาะรูปลักษณ์ของมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับซึ่งดูแล้วเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่โตมากยิ่งขึ้น มีลักษณะเป็นสัตว์สี่ขาอย่างชัดเจน ปกติแล้วมันก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็มีทะเลเย็นๆอยู่บริเวณรอบนั้นด้วย ร่างกายที่มีการคลุมไปด้วยน้ำแข็งทั้งตัวแบบนี้นะครับโปเกเด็กซ์จะอธิบายไว้ 2 มุมคือเวลาที่มันเดินไปไหนเนี่ยความแข็งของน้ำแข็งของมันบวกกับร่างกายที่ก็มีพละกำลังอันมหาศาลก็จะสามารถบดขยี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้เลยครับส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือพูดถึงความแข็งนี่แหละครับว่ามันจะมีความแข็งแรงมากๆโปเกมอนตัวใดก็ตาม หรือกระทั่งว่าพวกอุปกรณ์แข็งๆพวกเหล็กพวกหินอะไรพวกนี้ทำอะไรร่างกายของเครเบสไม่ได้เลยครับร่างกายของมันเขาบอกว่าแข็งราวกับเหล็กเลยนะถือก็เป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันร่างกายของมันได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับแล้วก็ร่างกายภายในมันอย่างเงี้ยก็จะมีการผลิตไอเย็นออกมาเพื่อรักษาความแข็งแรงของส่วนน้ำแข็งนี้เอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่ามีโปเกมอนตัวไหนก็ตาม หรือมีศัตรูใดที่สามารถมาทำให้น้ำแข็งของมันนั้นเกิดการแตกหักนะครับมันก็สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายได้ภายในระยะเวลา 1 วัน และด้วยการที่มันเป็นโปเกมอนที่เป็นร่างวิวัฒนาการของคาจิคอเนาะบางทีมันก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับแล้วภาพที่น่ารักมากที่มักจะได้เห็นกับโปเกมอนสายพันธุ์นี้ก็คือว่าบางทีไอ้คาจิคอมันก็ขึ้นไปขี่หลังของเครเบสนะครับคือในทะเลที่มีความเย็นจัดอย่างเงี้ยแล้วมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผู้คนก็จะคิดว่าคาจิคอมันกำลังขึ้นเรือเนาะเป็นเรือที่ล่องลอยไปกับน้ำแบบชิลๆนะและคาจิคอมันก็ขี่หลังเคเบสโดยที่เครเบสก็ไม่ได้รังเกียจนะครับกับการที่ว่าเป็นร่างก่อนวิวัฒนาการนะเนาะมันก็ยินดีให้พวกคาจิคอขึ้นมาขี่หลังนะครับซึ่งการที่พวกคาจิคอจะขึ้นมาขี่หลังเครเบสนะครับหลักๆก็คือว่ายน้ำกันในทะเลน้ำเย็นหรือไม่ก็บางทีมีการย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยคาจิคอก็จะมีการมาหวังพึ่งเครเบสนะครับบางทีก็อาจจะมีการติดสอยห้อยตามกันไปเนาะบางทีเครเบสมันต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยมันก็ออกทะเลไปแล้วทีนี้พวกคาจิคอที่ต้องการไปด้วยก็ขึ้นขี่หลังกันมาครับทีนี้ดูในส่วนของค่า status ของเครเบสนะครับ พลังป้องกัน 184 ถึกไหมล่ะนะครับก็ถือว่ามีพลังป้องกันสูงมากๆนะครับแต่ถ้าเรามาดู Special Defense อย่างที่บอกนะว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้จริงๆคือน้อยกว่าประมาณสัก4เท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไปเจอทีมไหนที่เป็นตัว Special Attack มาเยอะๆอย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงการปล่อยเครเบสออกไปสู้ก็จะดีครับและในส่วนจุดเด่นของมันก็คือค่าพลังโจมตีกายภาพ 117 ใช่ไหมครับและก็ค่า speed แบบเนี้ยคือที่จริงแล้วเครเบสอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นใน Trick Room ขนาดนั้นนะด้วยการที่ว่ามันมีท่าโจมตีท่าหนึ่งชื่อว่า Avalanche ครับผม Avalanche เนี่ยมันจะเป็นท่าประมาณว่าหิมะถล่มนะครับซึ่งเอฟเฟกของท่า Avalanche ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราโจมตีที่หลังอีกฝ่ายหนึ่งท่านี้จะมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกถ้าเจอสายกายภาพมามันตีเราไม่ตายอยู่แล้วครับผมก็ยอมเจ็บนิดนึงโจมตีที่หลังเพื่อให้ท่าหิมะถล่มของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นและตัวต่อมานะครับผมนั่นคือเครเบสที่เป็นร่างฮิซุยนะครับเครเบสที่เป็นร่างฮิซุยเป็นโปเกมอนภูเขาน้ำแข็งธาตุน้ำแข็งกับธาตุหินนะครับซึ่งร่างกายของมันเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้จากจุดแรกเลยนะครับนั่นคือส่วนขาของมันที่ดูแล้วจะมีความเป็นหินส่วนที่เป็นน้ำแข็งจริงๆจังๆของมันก็อาศัยอยู่ส่วนบนของร่างกายเป็นหลักก่อนนะและส่วนขาที่เป็นหินอย่างนี้นะเขาบอกว่าการเคลื่อนที่ของเครเบสร่างฮิซุยเนี่ยจะมีความคล่องแคล่วมากกว่าเครเบสที่เป็นร่างน้ำแข็งทั้งตัวนะและร่างกายที่ดูมีความเล็กมีความเพรียวกว่านะครับถ้าเทียบน้ำหนักแล้วตัวเครเบสที่เป็นน้ำแข็งทั้งตัวเนี่ยมันจะหนักอยู่ประมาณสัก500กิโลครับแต่ว่าถ้าเป็นเครเบสร่างฮิซุยเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณสัก260กิโลเท่านั้นเรียกว่าแทบจะเท่าตัวเลยเนาะและทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือส่วนปากของมันนั่นแหละครับส่วนปากของมันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเป็นก้อนน้ำแข็งเนาะที่ครอบปิดขากรรไกรล่างของมันไว้ซึ่งไอ้ก้อนน้ำแข็งที่อยู่ตรงขากรรไกรตรงนี้นะครับมันมีความแข็งแรงมากกว่าเหล็กซะอีกนะคือตอนแรกนึกว่าจะพูดถึงเรื่องการกัดไม่เลยครับผมพูดถึงเรื่องของการพุ่งชนนี่แหละตัวเครเบสร่างนี้มันสามารถที่จะพุ่งชนได้ด้วยการใช้ไอ้ขากรรไกรแบบนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับโปเกมอนศัตรูที่สู้กับมันนะครับและทีนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของการต่อสู้บ้างมันยังมีจุดเด่นในการที่จะใช้ขุดพวกแบบภูเขาอย่างนี้ได้ด้วยนะคือทุกคนนึกภาพออกอยู่แล้วนะครับกับการที่ทรงแบบนี้ถ้ามันพุ่งไปข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าหินที่โดนไอ้ส่วนขากรรไกรที่แข็งกว่าเหล็กอย่างเงี้ยก็คงต้องเละเทะกันไปหรือถ้าใช้งานอีกมุมนึงก็คือว่าเอาไว้แหวกภูเขาหิมะได้ด้วยเหมือนกันครับผมคือเวลาที่พื้นที่ไหนมีหิมะตกหนักอย่างนี้นะครับหิมะมีการทับถมกันสูงมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะให้เครเบสร่างฮิซุยตัวเนี้ยไปทำการปูทางสร้างทางเพื่อให้แบบผู้คนเดินได้อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับและเราเห็นว่ามันเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วมีความหนักแบบนี้นะครับมันเป็นโปเกมอนที่สามารถเคลื่อนที่บนภูเขาสูงชันได้ดีมากๆนะครับคือเวลาที่มันไต่เขาอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถขึ้นได้อย่างสบายครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูส่วนหลังของมันประกอบไปด้วยแล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าส่วนหลังของมันเป็นน้ำแข็งเนาะคนเนี่ยไม่ควรขึ้นไปขี่ครับผมเพราะถ้าขึ้นไปขี่ปุ๊บเนี่ยเวลาที่มันไต่เขาขึ้นทางชันๆอย่างเงี้ยบางทีคนที่ขึ้นขี่หลังมันก็อาจจะลื่นออกมาจากหลังมันก็ได้เหมือนกันเนาะและถ้าเกิดว่าเราดู status ของเครเบสร่างฮิซุยนะครับก็มีพลังป้องกันเท่ากับเครเบสที่เป็นร่างปัจจุบันนี้แล้วนะครับแต่ทีนี้พลังโจมตีของมันจะเยอะกว่านะครับพลังโจมตีของร่างฮิซุยอยู่ที่ 127 เยอะกว่าเคเบสร่างธรรมดาอยู่ 10 นะครับแต่ด้วยการที่ค่า status รวมยังเท่าเดิมนะครับนั่นหมายความว่ามี status ที่ลดลงไปครับถูกต้องครับผมค่า Special Attack กับค่า Special Defense มันลดลงนั่นเองครับแต่ในส่วนค่า speed ขึ้นมานะครับผมเครเบสร่างปกติอยู่ที่ 28 และไอตัวเนี้ยอยู่ที่ 38 นั่นเองครับไม่รู้จะขึ้นค่า speed มาทำไมนะครับนี่นึกภาพถ้าเป็นตัวยืนใน Trick Room อย่างเงี้ยเนาะไม่มีประโยชน์เลยครับกับการขึ้น speed มาแค่นี้ และพูดถึง ability ของเจ้าเครเบสร่างฮิซุยเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าตัวคาจิคอลมันมี ability on tempo เนาะการกลายเป็นเคเบสร่างฮิซุย ability จะเปลี่ยนเป็น strong jaw ครับ strong jaw ก็คือเป็นการกัดแรงถ้าเกิดว่าเราใช้ท่ากัดอย่างนี้ก็จะมีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นส่วน ability ที่เหลือนะครับก็จะเหมือนกับโปเกมอน2ตัวที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าคาจิคอลแล้วก็เครเบสนะครับที่มีร่างธรรมดากับร่างฮิซุยนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกยังไงเกี่ยวกับโปรไฟล์ของพวกมันบ้างถ้าให้เลือกแล้วชอบเครเบสที่เป็นร่างฮิซุยมากกว่าหรือชอบเครเบสที่เป็นร่างธรรมดามากกว่านะครับชอบเพราะความเท่ชอบเพราะความสามารถอย่างเงี้ยนะครับมีประเด็นตรงไหนอยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ